นี่เดี๋ยวไล่จ้ะ ไล่นำ YouTube สะอำอ่ะ จีน้อยก็กระเตาอ้อ ก็โดกมีมีจะน้องขายางอะไรกินเนาะ คนละเทกันนี่จ้ะเก นี่ตัวไหนสงไงกี่ออดตัวไหนเด้ เฮ้ยไม่ออดแต่ดูนี่เนาะแฮบุปิดกี่เด้เนาะอังกฤษแต่รอบกี่เจ้ะ สามสิบแวงอ่ะเจิงตัวบาสัตจิ ไปสัตว์กะบุ มีแต่ไปสัตว์อ่ะ ของมาเท่าไหนแม่เป็นเนาะ ทอทยาลอเลย แต่ว่าซอกเด้สวนเท่า ซอก สวัสดีทักทายนะคะ เช้านี้เข้าสวนมารด มารดยางค่ะ บรรยากาศหนาว หนาวก็เลยมา มา มาทำงานอาบแดดก่อนค่ะ มัน มันหนาวค่ะ หนาวหนาว ยิ่งตอนเช้าเนาะ เช้าตรู่เนาะ ประมาณตีห้าหรือหกโมงนี่ สิบสามสิบสี่องศา โคตรหนาวเลย ให้หนึ่งอันทางเนี่ยพอเจาะพ่นอัน กะลกอันเบิ่งวัดเด้อ ไม่แม่นเนาะระนาดนี่เนาะ อ๋อ ตุกีนตัวปั่นสกีจะกอดมันปั่นตัวสกีโอเค ตัว ตัวที่กี่ กี่ ตัวที่สามที่สี่ฮะ ฮะ อีอีกูจีดจะกินเนาะ <laughs> ให้ตัวอีดแวงแม่นแม็ดจอบ่เนี่ย ปอมาจิตหน้าแม่นมูดโลน หนึ่ง YouTube เนี่ยมาจิตหน้าแม่น มาจิตหน้าก็ก็ก็ สิบห้าจะอาย สวัสดีทั้งสิบห้าดวงตานะคะ สวัสดีทั้งสิบแปดท่านค่ะ เช้านี้รดรดน้ำยางก่อนนะคะ นี่นะคะ เราอยู่บ้านนอกค่ะ อยู่ชนบท ปลูกยาง ปลูกสับปะรดค่ะ อยู่ประเทศไทยนะคะ อยู่ไทยแลนด์ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ นู่นพนักงานรถยางของเรา โอ้ยอนาถปักลอง บุเจอซองดีเด้อ แต่ว่าใครน่ะลองยางอะทัดจ้าเจ้า สวัสดีทั้งยี่สิบเอ็ดท่านค่ะ เล่งเอาแต่เหมาะเปลี่ยน Hi I come from Thailand. <coughs> ปอแมทอันนั้นตัวไหน สะอำเนี่ยสะอำจะอีกระเตาจ้ะ มาหมุดโทเนี่ย คองเซียวฮาน่ะจ้ะเนี่ยกระโด
ที่บอตลีนะแก
เน่ได้ทอคืบอนาถอันนั้น
ปังปืนร่างกว่านะแม่ปังกว่าปุปปมันเมื่อย
ปื้นตัว เออเออ
เออเออ
เบอันหัวไปปื้นตัวอันนึง ยาย อันหัวไปปื้นตัวอันนึง อาบุป้อมบินมวยไป ส่งเดียกอ่ะ ตอนอีกจีดเนี่ยเวียงอันเรื่องเนาะ เวียงอันปั้นคือแม่กาดกาดนี่แหละ โอ้ตัวไหนโน่นเนี่ย สามสิบเสียแปดน่ะจ้ะ เสียแปดน่ะจ้ะ
เรามาต้นยางกันนะครับ
สามสิบสองจ้ะไอ <laughs> แม่อันเปิดการมองเห็นกว่าเฟซอีกเนาะ นึงไง แม่อันอีกจีดเนี่ยเนาะ ปันตไม่รอด อ้าวลูกวยงอนขนาดเลย สามสิบตัว อืม แก้ไขโพสต์ แก้ไข โตสี่สิบจะเป็นปัง ลุดอก
สวัสดีครับ
<laughs> สุดขี้มือกึกกึกเจออะไร <laughs> โอ้กักอะไรเนาะนายไอ เอากล้วยไปเลี้ยเนาะ นั่นเลยให้ไล่ไปให้มีตัวตนเฮ้ยตัวไหนไม่ได้เลยไม่ได้ ยายว่าไปปึ้งตัวอันนึงอ่ะบุเปาะเป็นมวย มวยกี่อย่าง สะอามันเอิญพวกนะ อืม สี่สิบกว่าหนะแม่ละกล้วยหมดขนาดเลย สวัสดีทั้งสี่สิบท่านนะคะ มะฮุ่งยายนะพ่อเอามะฮุ่งไปตำไหม ให้กดแปะดิเหมาะเนี่ย อันนั้นลองการสตรีมเนาะไฮไลท์.